สวัสดีทุกคนนะคะ โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คุณสิตาว่าจะไม่มาแล้วค่ะตอนนี้เผอิญนะคะคุณสามีก็อยากให้คุณสิตาทดลองนะคะเครื่องที่เขาซื้อมาใหม่นะคะเป็นเครื่อง เกี่ยวกับ การทำให้สุขภาพดีนะคะคุณสิตาก็เลยคิดว่าไหนๆก็แล้วนะคะคุณสิตาก็ นึกว่าแม่จะไม่มาแล้วแม่ก็ว่าแม่จะไม่มาแล้วนะคะแต่ว่า คุณเพอนะคะก็มีเครื่องนวัตกรรมใหม่นะคะมาทำให้คุณสิตา ทดลองนะคะผ่อนคลายเบาสบายนะครูก็เลยคิดว่าครูไม่อยากผ่อนคลายคนเดียวนะครูก็เลยคิดว่าครูจะให้พวกเราได้ ผ่อนคลายเบาสบายไปกับครูด้วยนะคะขอโทษที่มาดึกนะคะแต่ว่าก็มานั่งสมาธิกันเนาะลูกเนาะ รู้แล้วดูแล้วรู้สึกไงเนี่ยภาพที่เห็น เป็นไงคะกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเราจินตนาการได้ถึงอะไรบ้างนะคะ วันนี้หนูรู้ไหมว่าการโปรแกรมจิตที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะถ้าเรามีการจินตนาการด้านดีก่อนที่เราจะนอนนะ เนี่ยด้วยสายตาเนี่ยการที่เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยหนูกำลังมองเห็นอะไรแล้วหนูรู้สึกอย่างไร และหนูกำลังปลดปล่อยนะคะประจุไฟฟ้าด้านบวกของเราเนี่ยให้มันจูนนะคะกับสิ่งดีๆเมื่อเรามองหาด้านดีๆเราก็จะมองเห็นด้านดีๆหนูว่าจริงไหมคะ นะคะครูเองเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกแบบนี้ว่าวันนี้ครูคงปลดหนี้ปลดสินมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าครูไม่เป็นคนหนึ่งที่ยินดีที่จะเปลี่ยนวิธีคิดตัวเองก่อน นะคะถ้าวันนี้ครูเปลี่ยนแต่วิธีการ สันดานครูไม่เปลี่ยนครูก็ไม่มีทางที่จะเป็นวันนี้หนูลองคิดดูสิคะวันนี้ครูหงุดหงิดหัวเสียกับการทำทุกอย่างเลยในชีวิตครู หนูลองคิดดูว่า คนที่หงุดหงิดหัวเสีย ทำอะไรมันจะประสบความสำเร็จไหมลูกพิมพ์บอกครูสิคะ หนูคิดว่าคนที่หงุดหงิดหัวเสียทำอะไรแล้วจับอะไรแล้วมันจะเป็นเงินเป็นทองไหมฮะ หนูคิดว่าคนที่อารมณ์ไม่ดีปี๊ดเก่ง ทำอะไรจะสำเร็จง่ายไหมฮะ หนูคิดว่าคนที่ ขี้อิจฉาขี้นินทาคนอื่น เวลาจะหยิบจับอะไรก็ตามฮะ ใครอยากจะสนับสนุนเราคะ จริงไหมฮะ เอาแค่วิธีคิดก่อนเลยเป็นวิธีคิดพื้นฐานของพวกเราทุกคนจริงไม่จริง วันนี้ค่ะครูเริ่มต้นจากการเปลี่ยนวิธีคิดครูก่อนนะคะแล้ววิธีการครูก็ จะตามมานะคะเหมือนวันนี้ครูยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อกี้ครูเพิ่งไปสอนใน TikTok นะคะว่าหนูลองคิดนะคะว่าถ้าวันนี้ หนูไม่อยากไปทำงานเลยหนูไม่ชอบเพื่อนร่วมงานหรือหนูไม่ชอบเจ้านายหรือหนูไม่ชอบใครสักคนหนึ่งในที่ทำงานของหนูเป็นไงฮะตื่นเช้าเราจะรู้สึกเย่มีพลังไหมฮะ <laughs> รู้สึกว่าเบิกบานเหลือเกินฉันละละละลาไปทำงานไหมฮะคุณจะรู้สึกหนักอึ้งใช่ไหมฮะคุณแม่งไม่อยากไปเลยอะคุณแม่งหมดพลัง จริงอะมองอะไรก็มันก็ลบไปหมดเลยอะเห็นไหมต้นเหตุมันเกิดที่วิธีคิดของเราจริงไม่จริง เหมือนกันฮะถ้าวันนี้การหาเงินของหนูเนี่ยวิธีคิดของหนูคือหาเงินยากอะ หาเงินได้แม่งใช้แต่นี่เงินแม่งไปไหนหมดวะ ทำไมกูมีเงินแล้วกูก็เงินกูก็ออกวะเห็นไหมวิธีคิดเรามันเป็นแบบนี้หนูหาเงินกี่ทีเงินหมดเงินหมดนะลูกหนูหาเงินกี่ทีเงินหายเงินหายอะลูกทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูก ก็วิธีคิดเราไม่ได้วิธีการมันก็เลยทำให้เรายิ่งขาดแคลนไปใหญ่เลยกลับกันนะถ้าหนูรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าฉันรักเงินแล้วเงินรักฉันล่ะถ้าฉันเป็นคนหนึ่งที่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆได้ล่ะวันนี้ถ้าคุณเป็นเงินคุณอยากวิ่งหาคนใจร้อนขี้หงุดหงิดโวยวายโมโหขี้นินทาหรือเปล่า เฮ้ยคุณอยากเข้าหาคนที่มีเมตตาคนสนุกสนานร่าเริงเบิกบานหรือเปล่า จริงป่ะดังนั้นเปลี่ยนวิธีการอย่างเดียวไม่การันตีว่าคุณจะมีเงินเก็บนะคะหรือต่อให้คุณมีเงินเก็บก็ไม่การันตีว่าคุณจะมีความสุขฮะ แต่คุณสิตาแม่งมีทุกอย่างเลยอะการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมนะฮะ วันนี้ครูเปลี่ยนชีวิตแบบนี้ วิธีการหลังจากที่ครูเล่าเรื่องครูได้ไหมนิดนึงนะว่าจะไม่เล่ายาวนะฮะ จริงๆจะมาชวนนั่งสมาธิอย่างเดียวอยากฟังไหมหรือว่ามันดึกแล้วไม่ต้องฟังอ่ะพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน <laughs> ครูสิตาเมื่อกี้นะคะเพิ่งบอกกับนะฮะข้างล่างพวกนี้เขามีงานกันนะบอกว่า ครูสิตาง่วงแล้วนะฮะพอขึ้นมานะก็เตรียมตัวจะคูลดาวน์นะฮะ ก็อัดอั้นนะฮะอดรนทนไม่ได้นะที่จะไม่สอนก็เลยต้องไปนะหาที่สอนใน TikTok พอหาที่สอนใน TikTok ก็จะคูลดาวน์นอน คุณสามีก็นะคะ มีนวัตกรรมใหม่นะมาทำให้โล่งโปร่งสบายนะคะศีรษะนะคะเราก็เลย นะคะก็เลยต้องทดลองให้เขานะ <laughs> ใช่นะคะวันนี้ เมื่อครู เปลี่ยนนะคะวิธีคิด หลังจากนั้นฮะวิธีการมันเริ่มตามมา ถามว่าวันนี้การตลาดออนไลน์เนี่ยครูรู้มาก่อนหน้านี้ไหมครูรู้มาก่อนเพราะว่าครูเป็นเทรนเนอร์ ด้านการตลาดออนไลน์ให้กับธุรกิจเครือข่าย นะฮะ2แบรนด์นะฮะ แล้วครูก็ทำให้เขาแบบเหมือนเป็น มีคนรู้จักนะคะรวมถึงครูก็เป็นดาวเด่นนะคะของการทำธุรกิจเครือข่ายก็เป็นเทรนเนอร์นะคะก็ถือว่ามีความรู้ออนไลน์ระดับหนึ่ง แต่มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าวิธีคิดครูมันไม่ได้วิธีคิดของครูมันพาแย่ลูก คือมันพาอายุไอเยียอะลูกนะมันพาอายุมอายิมนะมันพาล่วงหล่นล่วงโรยเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเราคิดไม่เป็นเราคิดไม่ได้ฮะใจมันไม่สุขอะลูก พอใจมันไม่สุขจับอะไรมันก็ทุกข์จับอะไรมันก็ทุกข์จับอะไรทุกข์มันทุกข์ไปหมดเลยลูกนะฮะ พอครูมาเปลี่ยนวิธีคิดค่ะมองทุกอย่างว่ามันเป็นบวกแม้แต่เรื่องลบกูก็มองบวกใจแม่งบวกทุกอย่างมันบวกฮะมองอะไรก็สนุกสนานร่าเริงเบิกบาน ครูลองมาทำวิธีการที่ครูเคยเรียนรู้มาในการที่ครูเทรนคนอื่นนี่แหละการตลาดออนไลน์ทำอย่างไร สร้างตัวตนอย่างไรบนโลกออนไลน์ที่ครูเคยสอนชาวบ้านชาวเมืองเขาทั้งหมดอะ วิธีการยังคนเดิมนะฮะแต่วิธีคิดครูเปลี่ยน ผลลัพธ์แม่ง พลิกฟ้าเลยนะพลิกฟ้าท้าดาวเลยนะ งงมากเลยอีจวงทำเหมือนเดิมแต่ผลลัพธ์คนละโยชน์เลย ทำเหมือนเดิมชีวิตเปลี่ยนราวฟ้ากับดินเลย ทำเหมือนเดิมแต่ผลลัพธ์ไม่เท่าเดิม ครูก็เลยรู้สึกว่าทำไมมันง่ายจังวะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูมาสอนเราว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะครูตาแม่งทำมาเยอะใครพอเห็นภาพที่ครูบอกบ้าง ครูยกตัวอย่างเช่นครูโพสแพ็คของ ตอนครูทำธุรกิจเครือข่ายครูก็แพ็ค แต่ ทำไมมันถึงไม่เห็นผลเท่ากับตอนที่ครู ปรับทุกอย่างให้มันเป็นบวก เปลี่ยนความคิดของครู ก็เพราะนะคะสิ่งต่างๆแป๊บหนึ่งนะลูกนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะลูกนะ พอครูปรับทุกอย่างให้มันเป็นบวกอะฮะ อารมณ์ของเรามันเปลี่ยนพออารมณ์ของเรามันเปลี่ยน พลังงานในตัวเรามันเปลี่ยน พอพลังงานในตัวเรามันเปลี่ยนมันดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามามันง่ายมากเลยเราทำไมเรายิ่งเบิกบานเงินมันยิ่งเข้าวะทำไมกูแพ็คแค่นี้คนมาเยอะแยะเลยวะทำไมกูโพสต์ครึ่งชั่วโมงคนมาลงทุนกับกูเป็นแสนหลายแสนเลยวะงงมากอะไรวะกูโพสต์หน้า Facebook ด้วยความเบิกบานอยู่ดีก็มีคนมาซื้อของกับกูงงมากวิธีการทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือปรับเปลี่ยนความคิดปรับ ทุกอย่างให้มันเป็นบวก เนี่ยโดยเฉพาะช่วงเวลานี้นะมันเป็นช่วงเวลาที่แพงที่สุดนะในการโปรแกรมจักรวาลนะปกติครูสิตานอนแล้วตอนนี้เวลาจักรวาลเลยลูก2231ช่วงเวลาแบบนี้ครูจะไม่ให้พลาดเด็ดขาดในการขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ฟังโปรแกรมดีๆ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้วก็นั่งสมาธิค่ะแล้วก็นอนขอบคุณจักรวาล confirm นะฮะ ครูทำแบบนี้ทุกวันเลยลูก และครูเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะมองทุกอย่างให้เป็นบวกค่ะแม้แต่เราเจอเหตุการณ์แย่ๆเราก็มองให้มันเป็นบวกได้ เพราะครูรู้ว่าการปรับเปลี่ยน พลังงานของเราข้างในฮะ มันจะมีผลต่อทุกอย่างในชีวิตเราที่เรากำลังดึงดูดมันเข้ามา เดี๋ยววันหลังครูจะมาสอนเพิ่มนะคะไม่ให้มันดึกเกินไปเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูตื่นเช้าด้วยนะคะเชื่อว่าพวกเราคงจะเข้าใจแล้วว่าเราต้องเริ่มต้นทำอย่างไรดังนั้นหนูเปลี่ยนการลงมือทำอย่างเดียวไม่ได้นะคะบางคนเปลี่ยนการลงมือทำให้ตายนะฮะแต่ผลสุดท้ายอารมณ์เราอยู่ที่เดิม ครูยกตัวอย่างเห็นภาพชัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือถ้าวันนี้คุณเป็นคนหงุดหงิดหัวเสียคุณเป็นคนปี๊ดปาดขี้โวยวายคุณเป็นคนชอบนินทาคนอื่น คุณจะเปลี่ยนงานอีกสักกี่ที่นี่คือเปลี่ยนวิธีการนะเปลี่ยนงานอีกสักกี่ที่ คุณก็ทำงานไม่สำเร็จอยู่ไม่ทนนะ ทำไม่ทน เพราะ คุณไม่เปลี่ยนตัวเอง จริงไหมเขาเรียกว่าไม่เปลี่ยนความคิดไม่เปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง จริงไม่จริงกลับกันฮะหนูเปลี่ยนหนูปรับเฮ้ยจากคนที่นินทาเราไม่นินทาคนอื่น จากคนที่มองลบเฮ้ยเราลองมองทุกอย่างบวกคุณอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้จริงป่ะเพราะใจคุณแม่งสุข จริงป่ะต่อให้ใครเขาว่ายังไงคุณก็ไม่รู้สึก เพราะคุณรู้สึกว่าก็คุณมองทุกอย่างเป็นบวกคนมองบวกไม่ได้แปลว่าคนโง่นะฮะ การมองลบก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะฉลาดนะฮะ แต่การที่คุณจะทำตัวเองให้สามารถไปต่อในทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้นั่นแหละคุณมีสติที่ยอดเยี่ยม โอเคไหม ครูเชื่อว่าทุกคนคงจะตื่นรู้ไปกับสิ่งที่ครูบอกนะฮะ คุณไปทำงานเหมือนเดิมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือหัวใจมุมมองความคิดอารมณ์ความรู้สึกของคุณคุณอยู่ตรงไหนก็ได้ อยู่ระยะยาวได้ด้วยนะคะโอเคครูฝากเราไว้เท่านี้นะอ่ะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะขอบคุณเรื่องราวข่าวดีมากมายขอบคุณปาฏิหาริย์อันยอดเยี่ยมจากจักรวาลที่ส่งมอบให้ฉันทุกวินาทีขอบคุณจักรวาลที่ส่งกัลยาณมิตรด้านดีมาให้กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณการงานของฉันที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูส่งต่อสิ่งดีงามให้กับผู้คนมากมายมหาศาล ขอบคุณครอบครัวที่น่ารักของฉัน ที่ส่งมอบรอยยิ้มเสียงหัวเราะกำลังใจความรักซึ่งกันและกันด้วยดีเสมอมา ขอบคุณทุกโซเชียลมีเดียที่ทำให้ฉันได้สร้างคุณค่าดีๆให้กับผู้คนมากมายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอบคุณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับฉันล้วนแล้วแต่นำพาฉันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ ขอบคุณทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ต่างรักศรัทธาสนับสนุนฉันทุกลมหายใจ ขอบคุณชีวิตฉันที่ยังอยู่เพื่อสร้างคุณค่าดีๆให้กับผู้คนมากมายมหาศาล ขอบคุณสุขภาพร่างกายของฉันที่แข็งแรงสมบูรณ์อวัยวะทั้ง32ของฉันทำงานดุจพระเจ้าในร่างมนุษย์ ฉันมีความสุขเหลือเกิน ที่ได้สร้างชีวิตใหม่ ฉันมีความสุขเหลือเกินที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปอย่างอัศจรรย์ใจ ฉันมีความสุขเหลือเกินที่ได้ส่งต่อสิ่งดีงามและสร้างคุณค่าดีๆให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณจักรวาลแห่งนี้ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคน ขอบคุณตัวฉันเองที่ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วยใจแห่งการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไปค่ะนั่งสมาธิกันลูก ใครจะนอนเตรียมนอนเลยค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทนด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เเรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ด้วยการรวมพลังของพวกเราทั้งหลายนี้นะคะ ขอแผ่ผลบุญเนาะให้กับตัวเราแล้วก็ทุกสรรพสิ่งทั่วโลกเลยนะ ขอให้โลกสว่างสดใสนะ เป็นจักรวาลแห่งความรัก เป็นจักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ สิ่งไม่ดีขอให้หมดสิ้นไป มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่โลกใบนี้เนาะนะ ขอให้พวกเราทุกคนเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นอนหลับฝันดีนะฮะ ราตรีสวัสดิ์นะ ขอบคุณตัวเองแล้วนอนไม่จับโทรศัพท์แล้วนะลูกนะ เลิฟยูจ้า